สนับสนุนโดยอะมิโนพลัสเบิร์น บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้
เข้าสู่ Mango Garden ในช่วงที่2นะครับกับผมคมนพรัตน์และก็น้องผิงผิงลดาวันนะครับวันนี้ข่าวเยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่านอกจากข่าวฟิล์มรัฐภูมิอย่างที่ผ่านไปแล้วเมื่อเบรกที่แล้วนะครับเบรกนี้ก็ยังมีเรื่องยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเป็นเรื่องของละครเวทีฟอร์มยักษ์หงส์เหนือมัง่กรเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดแสดงรอบกาล่าดินเนอร์ไปแล้วเรียบร้อยครับ
ใช่ค่ะ ใช ใช่แล้วค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะสำหรับละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical เขาได้เปิดแสดงรอบกาล่าดินเนอร์ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะโดยในงานนี้นะคะก็มีเหล่าคนในแวดวงบันเทิงเขาไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ละครเวทีฟอร์มยักษ์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับบอย ถกลเกียรติวีรวรรณ หงส์เหนือมังกร ดัดแปลงมาจากละครโทรทัศน์เรื่องเยี่ยม ที่กวาดทั้งรางวัลและความนิยมมาแล้วมากมาย เมื่อปี 2543 ที่คราวนี้นำกลับมารีเมคใหม่อีกครั้ง ในรูปแบบของละครเวทีมิวสิคัลที่รวมเอาสุดยอดนักแสดงคุณภาพ ทั้งเสียงร้องและการแสดง อย่างแพทสุธาสินีพุทธินันท์แบงค์ปรีติบารมีอนันต์หรือแบงค์วงแคลส และนักร้องขวัญใจสาวๆ จากเวทีเดอะสตาร์ 6 โตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์กับบทบาทการแสดงครั้งแรกของทั้งคู่ เราไปฟังกันค่ะว่าคุณบอยเขารู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ทุ่มเททำงานกันมาหลายเดือน และกับการแสดงละครเวทีครั้งแรกของโตโน่และแบงค์ค่ะ
ก็ปลาบปลื้มฮะปลาบปลื้มเพราะว่าคือเราทำงานกันมา
พอใจไหม
หลายเดือนนะครับเรื่องนี้แล้วก็ทุ่มเทกันมากจากบทประพันธ์ชิ้นเอกของวิศวนาถจนมาถึงกลายมาเป็น musical ทำเพลงทำบททำอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยมันโอ้โหมันงานหนักมากๆเลยทีเดียวแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่เหมือนกับละครเรื่องอื่น ทั้งโตโน่ทั้งแบงค์ทั้งแพทนะครับพี่โย โอ้โหแบบเยอะเยอะมากครับนักแสดงแบบว่าเต็มที่มากๆกับละครเรื่องนี้มีพลังมากๆแล้วก็ความสนุกแล้วก็เพลงเพราะแล้วก็ได้ message ได้สารอะไรบางอย่างที่แบบ มันน่าสนใจ
ครับ
ภูมิใจครับผมภูมิใจกับหลายคนมากในเรื่องนี้ผมดีใจแทนหลายคนมากแบงค์นี่คือแบบว่ามหัศจรรย์แบงค์จริงๆต้องเรียกว่ามหัศจรรย์แบงค์จริงๆ
แบบนี้พี่แบงค์จะมีผลงานต่อเนื่องได้ไหมครับเพราะว่าวงก็เพิ่งจะแยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าก็ดูความเหมาะสมนะครับดูความเหมาะสมแล้วก็ดูเวลาของเขาด้วยนะฮะแล้วก็แต่
ครับ
ตั้งหลังจากที่เขาลองเริ่มซ้อมกันมาแล้วก็เล่นกันมาต่างๆเนี้ยก็ถามเขาเป็นยังไงชอบไหมเขาบอกสนุกเขา ก็มีความสุขกับงานตรงนี้ด้วยนะครับ
หลังจาก
การแสดงรอบกาล่าดินเนอร์วันนี้มีเหล่าบรรดาศิลปินมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นมาช่าวัฒนพานิชที่ควงคู่มากับหวานใจกฤษศรีภูมิเศรษฐ์แหวนแหวนปวริษาเพ็ญชาติที่ควงว่าที่เจ้าบ่าวแดนเหตระกูลมาสยบข่าวรักร้าวส่วนที่ชายเดี่ยวก็มีนัทมีเรียเบเนเดตตี้แป้งออนจิราแหลมวิไลโออนุชิตสะพันพงศ์และคู่แม่ลูกมิวลลิตาสศิประภากับคุณแม่จารุวรรณปัญโยภาสรวมไปถึงคุณแม่ตู่นันทิดาอัศวะเหมที่พาน้องเพลงชนธิดาอัศวะเหมลูกสาวคนสวยมาดูการแสดงด้วยเพราะแม่ตู่บอกว่าน้องเพลงชื่นชอบในเรื่องของการแสดงจนอยากที่จะเรียนเพิ่มเติมเลยละค่ะ
วันนี้คือจริงๆแล้วอยากให้น้องเพลงมาดูละครเวทีเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าหงส์เหนือมังกรเป็นอะไรที่ตอนนั้นน้องเพลงเคยฟังแต่เพลงที่คุณแม่ร้องแต่น้องเพลงไม่เคยดูตอนนั้นเขาแค่เท่าไหร่เอง10 กว่าปีแล้วเรื่องนี้ตอนนี้น้องเพลง15คือละครนั้นเขาก็ยังเด็กอยู่นะคะบอกเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดลูกเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
น้องเพลง request มาขอดูเองเลยไหมคะวันนี้
ก็จริงๆเพลงก็อยากดูเพราะว่าเพลงเป็นคนชอบละครเวทีอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาดูก็คงดีเลยอะค่ะ
อยากให้ลูกได้ซึมซับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องเพลงจริงๆแล้วเวลาไปไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณแม่ร้องเพลงนะคะสิ่งที่ลูกจะชอบหรือไม่ชอบพี่ก็คิดว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติและเวลาดีกว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเพลงเขาก็บอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ละครเหมือนกันละครเวที
ถ้าน้องอยากจะเปิดเลิกงานเลย
ไม่หวงค่ะแล้วแต่ลูกว่าลูกอยากจะทำอะไรที่เป็นความสุขเราก็คอย support นะให้ความสนับสนุนนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็บอกลูกตลอดเวลาว่ายังไงต้องเรียน ต้องเรียน สิ่งอะไรที่ลูกชอบก็ถือว่าตรงนี้เป็น ทางด้าน performing art ก็ขอให้เป็นอะไรที่เป็นอะไรนะลูก เรียนเป็นพิเศษขึ้นมาใช่ไหมคะน้องเพลงจริงแล้วสนใจเขาขอคุณแม่เหมือนกันว่าเขาอยากเรียนทางด้านอะไรนะลูก ทางด้าน performance acting ค่ะ performance acting แล้วก็อยากเรียนควบคู่ไปกับเศรษฐศาสตร์
เห็นน้องเพลงสนใจในเรื่องการแสดงแบบนี้ไม่แน่ว่านางเอกละครเวทีเรื่องต่อไปอาจจะเป็นลูกสาวคนสวยของคุณแม่ตู่ก็ได้นะคะ นอกจากละครเวทีหงส์เหนือมังกรแล้วโปรเจกต์ต่อไปบอยเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ Boy Story โดยได้รวบรวมดารานักแสดงที่เคยร่วมงานกันกว่า 30 ชีวิตมาขึ้นเวทีครั้งนี้และการแสดงก็จะมีขึ้นในวันที่ 30-31 ตุลาคม 2553 แต่ก่อนที่จะได้ชมคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหากคุณผู้ชมอยากสัมผัสกับความอลังการของหงส์เหนือมังกร The Musical การแสดงจะมีทั้งหมด 23 รอบ ตั้งแต่วันพุธที่ 22 กันยายน ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 2553 สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางการจำหน่ายค่ะ
ได้ยินหลาย ๆ เสียงบอกมานะครับว่าพระเอกของเรื่อง ละครเวทีหงส์เหนือมังกรเนี่ยแบงค์วงแคลชเนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเขาไปเลยจากมาดร็อกเกอร์กลายเป็นอีกแบบหนึ่งแต่จะเป็นยังไงต้องไปติดตามดูกันครับ
ค่ะ อืม ต้องรอชมกันนะคะและในงานเดียวกันเองนี่ค่ะสำหรับเมื่อวานนะคะงานรอบกาล่าดินเนอร์ของ
ครับ
musical เรื่องหงส์เหนือมังกรค่ะในงานนี้ค่ะ Mango Garden ก็ได้มีการเก็บตกเรื่องราวของบรรดาศิลปินของดาราและก็คนดังมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ครับ
เบส
การแสดงรอบปฐมทัศน์ของเจ้าพ่อละครเวทีบอย ถกลเกียรติวีรวรรณหงส์เหนือมังกร The Musical มีเหล่าศิลปินดารามาร่วมชมกันอย่างคับคั่ง มีทั้งที่มาเดี่ยวและมาเป็นคู่ MangoTV จึงได้ประมวลภาพบรรยากาศในงานมาให้ชมกันค่ะ เริ่มจากคนที่ฉายเดี่ยว ณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยา ที่มาในลุคตี๋หล่อสวมเสื้อลายมังกรเข้ากับคอนเซปต์งาน ตามมาด้วยว่าที่เจ้าบ่าวที่เพิ่งจะประกาศว่าเตรียมสละโสดกำลังหาฤกษ์แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ มอสปฏิภาณปฐวีการ โออนุชิตสพันพงศ์ที่มาอัปเดตเรื่องอาการป่วยว่าตอนนี้ใกล้จะหายเป็นปกติแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณสักน่าจะสัก 90% ขึ้นไปครับคือโอเองก็คือจริงๆตอนนี้มันก็อย่างที่เห็นมันก็คือมันดีขึ้นแล้วก็ยิ้มได้แล้วก็เพียงแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างเช่น ตอนนี้โอยัง ผิวปากไม่ได้ซึ่งปกติจะผิวปากได้ซึ่งมันก็คงดีขึ้นเรื่อยๆครับก็คือมีบริหารตามปกติครับแต่ว่าเพิ่มยาไหมไม่ได้เพิ่มยาอะไรครับตอนนี้ก็คือลดยาลงแล้วก็ทานแต่วิตามินเสริมอย่างเดียวครับ
แต่หน้าใสขึ้นเลย
อ๋อจริงเหรอครับ มีคนบอกว่าด้านซ้ายที่เป็นเนี่ยมันดูยกกระชับมากกว่าด้านขวา โอเลยแบบเพื่อนบอกว่างั้นควรจะให้ข้างขวาเป็นด้วย จริงๆก็แสดงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่หายนะครับเพียงแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกใช้มุมกล้องช่วยเอาเป็นด้านซ้ายก็ใช้กล้องถ่ายจากด้านขวาแล้วก็บทพูดน้อยลงอะไรเงี้ยครับอารมณ์เยอะๆ
ตอนนี้มีปัญหาอะไรที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะที่ทั้ง
ตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ณตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติ
และอีกหนึ่งสาวที่ไม่ยอมพาคนสนิทมาออกงานสักที นัทมีเรียเบนเดเนตตี้ แต่คราวนี้นัทเผยว่าได้รับงานคู่กับหนุ่มอ้ำอธิชาติชุมนานนท์แล้วค่ะ
ก็มีรับไว้ค่ะรับไปแล้วใช่
ค่าตัวแยกหรือค่าตัวรวมคะพี่
แยกค่ะ <laughs> แยกค่ะแยก
ไม่ได้เป็นราคาแพ็คคู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ก็คือต่างคนต่างก็เรียกของตัวเอง ก็ถือว่าราคาก็ น่าจะรับได้ไม่งั้นพี่เขาก็คงไม่จ้าง <laughs> คือจริง ๆ แล้วเนี่ยงานมีติดต่อมานานแล้วนะ จริงๆแล้วก็รู้จักกันนานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คิดว่ามันก็ระยะเวลาเป็นปีแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่เสียหายอะไร เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบว่าพอมีงานเราก็รับเลย ก็ต้องขอให้เข้าใจนิดนึงว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่ามารับงานคู่อะไรเป็นหลัก ก็ถือว่ามีการพัฒนาค่ะ ก็คือแบบว่าเราก็คบกันด้วยแบบเหมือนคนที่โตแล้วอะนะก็เป็น step step ไปแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ปิดบังอะไรเพียงแต่ว่าไม่อยากให้คนมองว่า มันเร็วไปเปล่าหรือว่าคบกันเพื่ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็คือเป็นเรื่องปกติเรียบๆง่ายๆแต่ว่าโอเคในแง่ของงานตอนนี้มันก็ถือว่ารับได้ไม่มีปัญหาแต่คงไม่ได้แบบรับบ่อยๆ
แต่ที่มาเป็นคู่ก็มีเขตฐานทัพนะคะมากับแฟนสาวแนทเปรมิกาธนาโรจน์ประดิษฐ์คู่นี้ก็ไม่มีวี่แววว่าจะประกาศแต่งงานสักที ส่วนอีกคู่ที่เรียกความสนใจจากสื่อมวลชนได้ไม่น้อยชายชาตโยโดมหิรัญยธิติกับวิกกี้สุนิสาเจตค่ะคู่ข้าวใหม่ปลามันอย่างนานาไรบีนาก็มาพร้อมกับสามีเวไทเทเนียมและสมาชิกวงไทเทเนียมค่ะ และคู่ที่ควงกันมาออกงานพร้อมเคลียร์กันชัดๆเลยว่ายังรักกันดีอยู่แหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติกับแดนเฮตระกูลที่แหวนบอกว่าที่มีข่าวว่าทะเลาะกันจนทำให้แหวนหนีไปพักใจเมืองนอกนั้นไม่เป็นความจริงส่วนการแต่งงานก็ยังคงมีอยู่คาดว่าจะได้ฤกษ์แต่งหลังกลางปีหน้าเพราะต้นปีเป็นช่วงดวงชงของทั้งคู่ค่ะ
หนีไปต่างประเทศคงไม่ได้หนีอะค่ะ คือจริงๆ พอดีเพื่อนสนิทเลยเนี่ยเปิด Jewelry Fair อยู่ที่งาน Jewelry Expo ที่ฮ่องกงเมื่อ weekend ที่ผ่านมาก็เลยตั้งใจจะไปอยู่แล้ว แล้วก็คุณแดนก็ติดตามพี่ป้อมอัสนีวสันต์ไปดูคอนเสิร์ต ก็เลยอาทิตย์นั้นก็เลยอยู่กันคนละที่ ก็ทะเลาะกันตลอดนะเนาะ
ก็ปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าก็น้อยลงบ้างอะไรอย่างงี้แล้วแต่อารมณ์ช่วงนี้ก็งานยุ่งกันทั้งคู่ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่าอะไรมากเขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องของเด็กๆอะค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยมีแบบทะเลาะกันงองแงงงองแงงอะไรอย่างงี้ แต่ก็ประมาณว่าอาจจะเหมือนกับว่าแบบว่าระวังนะแบบว่าถ้าเกิดแบบว่าเหมือนกับเวลาเรางอนกันคนมาเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไปพูดต่อได้ ก็ผู้ใหญ่ก็บอกให้เรามาระวังนิดนึงอะไรอย่างงี้
ต้องถามนิดนึงค่ะพอมีข่าวนี้ออกมาแล้วมีข่าวตามมาด้วยว่าเลื่อนการแต่งงานออกไปด้วย อันนี้จริงหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เลื่อนเราไม่ได้กำหนดแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนั้นอะไรอย่างงี้ คือถ้ามีกำหนดแล้วแบบว่าเลื่อนไปอีกอันนั้นก็นับว่าเลื่อนแต่นี่ก็ไปดูฤกษ์กันเฉย
อย่างที่หมอดูทักว่าจะเป็นหลังมิถุนาปีหน้าตกลง
ๆคงต้องหลังอะเพราะว่าก่อนหน้านั้นดวงชง เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะแบบว่าหลังก่อนหน้านั้นก็คือดวงชงกันที่คุณแม่ดูมา เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเวลาที่ดี ถ้าจะดีหน่อยก็คือต้องหลังจากนั้นไปแล้ว
ก็เคลียร์กันชัดๆไปเลยนะคะว่ายังรักกันดีอยู่แถมแหวนแหวนยังสนใจจูงมือแดนเข้าคอร์สการปรับตัวใช้ชีวิตคู่ด้วยค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีหงส์เหนือมังกรแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจชมละครเวทีฟอร์มยักษ์เรื่องนี้การแสดงจะมีทั้งหมด 23 รอบตั้งแต่วันพุธที่ 22 กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม 2553 คุณผู้ชมสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางการจำหน่ายค่ะ
เห็นไหมครับว่าหงส์เหนือมังกรนั้นเป็นละครเวทีที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มีดารารับเชิญเข้ามาร่วมในรอบกาล่าดินเนอร์ของละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้มากมายจนแบบล้นกันเลยอ่ะครับ
ใช่ค่ะ แค่ในวันเปิดตัวก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วนะเอาละค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพิมพีมีเรื่องราวของความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมค่ะกับสกู๊ปเด็ดๆของเจี๊ยบเจี๊ยบ
ใช่ครับ
Mango Beauty Healthy ค่ะ
สักครู่ครับ